ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากการวิเคราะห์ของคุณบรรจงอินชมชื่นเป็นตอนที่สี่แล้วนะครับกับการวิเคราะห์ซึ่งเราได้นำเสนอคลิปไปแล้วสามตอนนะครับก่อนหน้านี้หากใครยังไม่ได้ฟังลองกลับไปฟังดูนะครับ มาต่อกันเลยครับกระโดดมาที่อีกเรื่องคือเงินบริจาคและสังคมไทยในวิถีความขัดแย้งวงเล็บนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของสมนาคุณชีวิตเสริมความแตกร้าวได้อย่างเป็นอย่างดีและประเด็นนี้ต่อให้เราถกเถียงกันจนโลกแตก ก็ไม่มีทางได้เห็นบทสรุปที่ถูกใจใคร เพราะความเชื่อมนุษย์สุดจินตนาการ ไม่ขึ้นตรงต่อเหตุผลหรือตรรกะใดๆของใครสำหรับคนที่เลือกจะ ไม่เชื่อใจคุณนั้นก็สามารถเก็บรับเอาความขุ่นเคืองมาใส่ใจได้ในทันที และสำคัญถ้าคุณเชื่อไปกับพวกเขาคุณก็ยังต้องเก็บรับเอาความขุ่นเคืองมาใส่ใจอยู่ดีจากอีกฟากฝั่งของคำปรามาสดูถูก เรื่องของความเชื่อมนุษย์มันนานาจิตตังเพราะเจตนาต่อให้บริสุทธิ์ก็สามารถถูกมองว่าแอบแฝง หรือต่อให้เจตนาแอบแฝงแต่ถ้าจัดการถูกใจ ก็จะถูกยกยอให้ว่าบริสุทธิ์ทั้งหมดขึ้นอยู่กับ ที่รูปแบบและวิธีการ กาละและบริบท คำว่าความเชื่อไม่มีสิ่งใดเป็นบรรทัดฐานถูกผิด มีอยู่ในทุกเชื้อชาติศาสนา ถูกของเขาแต่ของเราอาจผิด หรือถูกของเราเขาอาจผิด เอาง่ายๆอย่างธรรมกาย ที่ตีความหมายว่านิพพาน เมื่อเป็นสิ่งเที่ยงแท้ย่อมแปลว่าอัตตานั่นก็คือตัวอย่างที่ยังคงต้องอยู่เป็นความขัดแย้งตราบวันนี้ ในประเด็นการสร้างการบริจาคนี้ผมว่า ถ้าเราอยากเข้าใจให้ใกล้เคียงกับความจริงที่สุดหรือบอกกับตัวเองว่าเรานั้นอยู่ใกล้ความเป็นจริงกับทุกฝ่ายก็ต้องเริ่มต้น ที่การเปิดใจ มองและยอมรับในความเป็นอัตลักษณ์ ถิ่น ของพวกเขา หรือที่ภาษาอีสานเรียกกันว่าเปิงบ้าน คำว่าเปิงผมได้อธิบายไปชัดแล้วในบทความธูปกลับหัว เกี่ยวกับสัญลักษณ์ บูชาและความเข้มในแต่ละถิ่นฐานอันกำหนดเป็นโลกทัศน์ชีวทัศน์ของผู้คนในแต่ละถิ่นต่างๆให้แตกต่างกัน แฮชแท็ก และในกกอกเราต้องยอมรับว่าพวกเขาเข้มข้นมากในเรื่องพวกนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากการวิเคราะห์ของคุณบรรจงอินชมชื่นได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ตอนนี้เรานำเสนอมาถึงตอนที่สามนะครับ หากคุณยังไม่ได้ฟังตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองลองย้อนกลับไปฟังคลิปที่ผ่านมานะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ทีนี้มาสำรวจสถานภาพความสัมพันธ์ที่ผมมองว่าเป็นจุดใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ วันเวลาที่ผ่านมาถามว่ามันช่วยสานความสัมพันธ์พวกเขากลับมาได้ดีดังเดิมหรือไม่ คำตอบตรงนี้ผมว่าไม่น่าใช่ แต่น่าจะเป็นเพราะทุกคนต้องทำใจยอมรับสภาพในสิ่งที่เกิด เพื่อดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปมากกว่า ส่วนคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำนั้น จริงๆก็ไม่น่าจะถือว่าผิดเลยทีเดียว เพราะน้ำหนักส่วนนี้ก็น่าจะอยู่ที่อนาคตของลูกเต้าที่กำลังจะเติบโตเติบใหญ่ต่อไปในวันข้างหน้า ประกอบด้วยเป็นหลักใหญ่ เพราะคนเรานั้นทุกคนจำเป็นต้องคิดถึงครอบครัวและอนาคตเบื้องหน้าเป็นสำคัญเสมอ บางทีแค่คำว่าความถูกต้องก็อาจไม่ให้ประโยชน์ผลลัพธ์ที่ดีกับชีวิตเสมอไป เพราะถ้าพวกเขาจะห้ำหั่นขย่ำกันต่อไปเช่นนี้ ถามว่าพวกเขาจะได้อะไร ใช่ไหมว่ามันมีแต่เสียกับเสีย หนึ่งละต่อความทุกข์ของพ่อแม่ ในความล้มเหลวที่ยังจะต้องถูกประจานทางสังคมต่อไป ให้เป็นสนุกปากเกลียดชังของผู้คน สอง คือพวกเขาเองก็ถูกตราหน้าไม่รู้จบในฐานะความเป็นพี่น้องอันสาแหลก สาม คือเด็กๆที่กำลังโตสภาพจิตใจจะเป็นอย่างไรกับการอยู่ในสิ่งแวดล้อม พ่อแม่ทะเลาะกัน เกลียดชังตอบโต้ จองล้างจองผลาญกันและกันไม่สิ้นสุด เด็กๆกับการเติบโตท่ามกลางสภาพแวดล้อมคำคน พ่อเองเป็นผู้ต้องสงสัย แม่เองเป็นผู้ใส่ความสังคมก่นด่าเช้าเย็นนั้นย่อมไม่ดีแน่ และหากเราเป็นพ่อแม่ย่อมมีสักวันจะคิดได้ในข้อนี้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรเลยว่าคดีเมื่อไหร่จะสิ้นสุดหรือการันตีความปลอดภัยให้กับพวกเขาหรือชาวบ้าน อีกอย่างถึงแม้อาจฟังดูโหดร้าย แต่ความจริงก็คือความจริง นั่นก็คือน้องชมพู่ไม่มีทางจะกลับมาได้อีกแล้ว ชีวิตของคนที่ยังต้องอยู่ย่อมสำคัญกว่า ชมพู่เอ้ย หนูเอ้ย เพราะชีวิต ต้องก้าวต่อไป นี่จึงเป็นเหตุผลให้พวกเขาอยากที่จะหยุด เพราะจิตใจมันเหนื่อยล้าอยากจะพอแล้วการปฏิเสธหมอปลา พี่น้ำฟ้าและความถูกต้องถูกใจของสังคมจึงถูกแสดงออกให้เห็นเป็นนัยยะในหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการผิดนัดไม่ร่วมมือหรือกระทั่งความต้องการพื้นที่ระยะห่างจากบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ สิ่งเหล่านี้หากเปิดใจมอง ย่อมไม่เกินกว่าความเข้าใจจะสัมผัสได้ นอกจากเรานั้นจะเลือกปฏิเสธความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณบรรจงอินชมชื่นนะครับได้วิเคราะห์เกี่ยวกับดราม่าหมอปลาและลุงพลไว้นะครับโดยตอนหนึ่งนั้นเราได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับ มีข้อความดังนี้ หันมามองฝั่งหมอปลาพี่น้ำฟ้าและความตั้งใจแต่เริ่มซึ่งฝั่งนี้ต้องการพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความถูกต้อง ให้เป็นที่ประจักษ์ในทางสังคมเพราะก็ได้เอาชีวิตและศักดิ์ศรีลงมาลุยและได้ลงทุนไปมากแล้ว ซึ่งเรียกว่าเป็นการเปิดตัวแบบเต็มสูบหมอปลาเองก็ย่อมอยากเห็นผลลัพธ์ที่ตั้งใจ แต่พอวันนี้ทุกอย่างมากลับลำ ผู้ร่วมอุดมการณ์ถอดใจใส่เกียร์ว่างก็เป็นธรรมดาที่ย่อมต้องเสียความรู้สึกเป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นเหตุผลหลัก ให้ เอฟ ซี อีกกลุ่ม ย้ายฟากฝั่งกลายเป็นมาเกลียดชัยพลที่ไม่สามารถสนองตอบ ความคาดหวังส่วนนั้นให้ได้จึงไม่แปลกที่ส่วนใหญ่จะรู้สึกเห็นใจหมอปลาพี่น้ำฟ้า หันมามองฝั่งผู้สูญเสียกันบ้างซึ่งฟากฝั่งนี้นั้น เราเองก็ไม่รู้ว่าใครกำกับ แต่ที่แน่ๆ ต้องถือว่าชีวิตพวกเขานั้น ก็ได้ตกตายทางสังคมแล้วอย่างบริบูรณ์ ตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาถ้อยคำก่นด่าไม่เคยเหือดหาย ความตายของน้องชมพู่นั้นแม้พวกเขาไม่ได้เจตนาตั้งใจหรือลงมือแต่ก็ถือได้ว่าไม่อาจปฏิเสธถึงมูลเหตุที่มาที่น่าสังเวชใจ คือช่วงเวลาน้องหายผมเชื่อว่าพวกเขาเองก็ถูกหลอกและปิดบังว่า น้องอาจยังอยู่ จนมาถึงวันที่สิบสี่ที่พบว่าเป็นศพ จึงมากระจ่างใจในภายหลัง มหกรรมสับขาหลอกละครเรื่องใหม่จึงถูกสร้าง เรื่องราวช่วงนี้เป็นปริศนามืดดำที่ยังไม่ถูกไข แต่เชื่อว่าวันนี้คนกกอกพอจะรู้แล้วล่ะว่าอะไรเป็นอะไร แต่ใครล่ะจะกล้าลงดาบปิดเกมและรับผลพวงของการเป็นฮีโร่ทั้งหมด เพราะแม้แต่รางวัลนำจับก็ยังไม่มีใครสน